ก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับเข้าสู่ episode ที่ 3 ของการเรียนรู้โปรแกรมภาษา Python นะเดี๋ยวเราลองเข้าไปที่ แพลตฟอร์มของ Google Colab กันเลยแล้วกันนะครับถ้าเริ่มจากหน้าจอแรกของ Google Chrome เนี่ยนะครับไปที่ Search Engine ของ Google นะแล้วก็อาจจะพิมพ์คำว่า Google Colab G E E G L E แล้วก็ Colab ลักษณะนี้นะครับส่วนมากก็จะมาที่ ลิงก์ตัวแรกนะแล้วก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะ บางครั้งเนี่ยตัว แพลตฟอร์มเนี่ยก็จะให้เราเลือกไฟล์ที่เราทำงานค้างไว้อยู่ นะครับหรือบางทีถ้าเป็น episode 3เนี่ยนะครับจะลองสร้างเป็น new notebook ทางด้าน ล่างขวานะครับคลิกเข้าไปนะมันก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งในการที่จะโหลด โน้ตบุ๊กของเรา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้เพื่ออย่างที่บอกนะครับสร้างเป็น อุปนิสัยที่ดีในการเขียนโปรแกรมนะครับเราต้องมีการเปลี่ยนชื่อไฟล์ให้เป็นชื่อไฟล์ที่ สื่อสารได้ง่ายกับการทำงานขณะนั้นเสมอนะครับเช่นในตอนนี้ผมอาจจะเปลี่ยนให้เป็น Python แล้วก็ underscore ep3 นะครับใน episode ตรงนี้นะ ทีนี้ ที่ผมเคยบอกไว้เมื่อ episode 1กับ2เนี่ยนะครับเพื่อใช้วิดีโอนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยผู้ฟังควรจะฝึกในการที่จะหยุดวิดีโอนะหรือว่า pause วิดีโอเนี่ยแล้วก็ลองไปทำตามในหน้าจอของตนเองนะครับ จนกระทั่งตามมาทันในจุดที่เรากำลังอยู่ตรงนี้นะครับประเดี๋ยวเรา pause สักครู่นะครับให้ทุกคนได้มีโอกาสมาอยู่ที่หน้าจอตรงนี้พร้อมๆกันนะครับแล้วก็จะเริ่มในขั้นต่อไปนะครับ สักครู่หนึ่งนะ <laughs> เราเริ่มมีเสียง sound effect มากขึ้นนะครับสมมุติว่าทุกคนเนี่ยนะครับได้มีโอกาส pause วิดีโอเนี่ยแล้วก็มาพร้อมกันที่ หน้าแรกของ episode ที่ 3 ของการเรียนรู้โปรแกรมภาษา Python เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้นั้นผมก็อยากจะพูดใน 2 ประเด็นด้วยกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะเรียนคู่กันได้นะ ส่วนแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ การใช้งานสิ่งที่เรียกว่าโมดูลหรือบางที อาจจะใช้ภาษาเป็นศัพท์เทคนิคทั่วๆไปว่า library นะ ซึ่งก็จะเป็นชุดคำสั่งที่ทำให้คุณสามารถเรียกใช้งาน Python เนี่ยได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ ในส่วนที่2นะก็จะเป็น Concept ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์แล้วก็ ใน Python เนี่ยนะครับที่ใช้กันบ่อยมาก นั่นก็คือ ตัวแปรที่เรียกว่าเป็น array นะใน ขั้นสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราเรียนรู้ส่วนแรกก็คือโมดูลแล้วก็ array แล้วเนี่ยนะครับก็จะเอา 2 อย่างเนี่ยมาผนวกกันนะแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดที่น่าสนใจดูก็คือการวาดกราฟนะครับการพลอตกราฟเป็นต้นอ่ะ เรามาดูในส่วนที่ 1 กันก่อนเลยก็คือโมดูลหรือบางทีเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า library นะครับหรือห้องสมุดหรือชุดคำสั่งนะ เพื่อจะนำเข้าสู่ เนื้อหาของโมดูลเนี่ยผมก็ขออนุญาต สร้างเป็นโจทย์ทางคณิตศาสตร์ง่ายๆนะครับมาข้อหนึ่งก่อนนะ ถ้าคุณลอง ทบทวนในที่เราเคยเรียนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานเลยเนี่ยนะครับก็คือจะมี โจทย์ที่เกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมมันก็จะมีด้านฐานของสามเหลี่ยม ส่วนสูงของสามเหลี่ยม แล้วก็ด้านทะแยงเนี่ยนะครับด้านตรงกันข้ามมุมฉาก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้ตัวแปร a b แล้วก็ c เนี่ยคือด้านทะแยงนะครับด้านตรงข้ามมุมฉาก โจทย์มีอยู่ว่าถ้าเกิดเราทราบค่า a ทราบค่า b จะสามารถหาค่า c อย่างไรนะอันนี้คือโจทย์ทั่วๆไปในทางวิศวกรรม หรือทางคณิตศาสตร์ของสามเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีทฤษฎีอันหนึ่งที่เรียกว่าสมการของพีทาโกรัสนะครับถ้าจำได้ ก็คือจะบอกเราว่าด้าน ทะแยงเนี่ยนะครับ c กำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองแล้วก็บวก b กำลังสองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทราบค่า a กับ b เนี่ยก็สามารถที่จะหาค่า c ได้นะโดยการถอดรากที่ 2 ของทั้งสองข้างของสมการนะครับหรือบางทีเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า square root นะ sqrt นะแล้วก็ภายในการถอดรากเนี่ยก็จะเอาข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ a ยกกำลังสองแล้วก็บวกด้วย b กำลังสองนะ แต่ว่า ใน episode ที่ 2 ที่เราได้เรียนกันไปเนี่ยนะครับเราสามารถประกาศตัวแปร เช่นประกาศตัวแปร a ประกาศตัวแปร b แล้วก็มีการคำนวณง่ายๆนะครับบวกลบคูณหารและก็ยกกำลังนะ แต่ว่า ยังไม่ได้เรียนการใช้ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ที่มันซับซ้อน เช่นการถอดรากแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นโจทย์อย่างนี้นะครับจะทำอย่างไรนะ วิธีการที่ในภาษา Python ก็ดี ภาษา C ภาษาอื่นก็ดีใช้ในการคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะ ก็คือการเรียกใช้ชุดคำสั่งหรือ library บางทีเรียกว่าเป็นโมดูล ที่ภายในชุดคำสั่งเนี่ยมีคำสั่งที่ เป็นรายละเอียดทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนมากขึ้นนะมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นใน Python เนี่ยก็จะมีชุดคำสั่งหรือ library เนี่ยอยู่อันนึงเรียกว่า math นะครับ math แล้วถ้าเกิดจะเรียกใช้เนี่ยนะก็ใช้ import นะครับอันนี้เป็น keyword หรือคำบังคับในภาษา Python ตามด้วยชื่อของ ชุดคำสั่งนั้นๆนะครับ เช่น import math ที่กำลังกล่าวถึงอยู่นี้นะทีนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ข้อมูลที่เป็น documentation แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อจะดูว่า ใน library math เนี่ยมันมีคำสั่งทางคณิตศาสตร์อะไรอยู่บ้าง เพื่อจะนำมาใช้งานในอนาคตนะ ตรงนี้คุณอาจจะ ไปคลิกแท็บอันหนึงของ Google Chrome นะครับ แล้วก็อาจจะพิมพ์ว่า Python แล้วก็ dac ขอโทษ docs นะครับ แล้วก็ math เป็นต้นนะ ก็จะมาที่ ลิงก์อันแรกนะครับ ส่วนใหญ่ก็คลิกเข้าไปดูนะว่ามีข้อมูลอย่างไรบ้างนะก็จะมี math เนี่ยแหละครับ mathematical function นะ this module นะครับเขาเรียก math เนี่ยเป็น module นะครับ บางทีเป็น library ลองลงมาข้างล่างเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะ เช่น ฟังก์ชันแรกเนี่ยนะครับ ceil หรือว่า ceiling นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ถัดมา ทีนี้คุณจะสังเกตเห็น pattern ในการ เรียกฟังก์ชันต่างๆ ที่ซ้อนอยู่ภายใน math อีกทีหนึ่งนะ ก็คือ จะใช้เครื่องหมายจุดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องหมายที่สำคัญมากในภาษา Python นะครับ เพราะว่า เวลาที่เราเรียกคำสั่งต่างๆเนี่ยนะครับ บางทีมันซ้อนอยู่ในชุดอยู่ในกลุ่มอีกทีหนึ่ง เปรียบเทียบว่านะครับ เปรียบเทียบว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะเรียกใช้แปรงสีฟันเนี่ย ก็ต้องเรียกจากกลุ่มขนาดใหญ่นะ เช่นบ้าน แล้วก็มีจุดคั่นนะครับ จุดเนี่ยบอกว่าภายในบ้านเนี่ยมีอะไรนะ บ้านจุด ห้องน้ำแล้วก็จุดแปรงสีฟัน เช่นนี้เป็นต้นนะครับทำนองเดียวกัน เวลาจะเรียกฟังก์ชัน ceil เนี่ยก็ต้องมีข้างหน้ามีจุดก่อนนะครับ แล้วก็เขียน math นะครับอีกทีหนึ่งนี่เป็นการบอกให้เราทราบว่าฟังก์ชัน ceiling เนี่ยซ้อนอยู่ใน math อีกทีหนึ่งนะ แต่ว่า บางทีเราก็ไม่คุ้นเคยกับฟังก์ชันเหล่านี้นะครับ ลองเลื่อนลงมาข้างล่างแป๊บหนึ่งก็จะเห็นฟังก์ชันทาง ตรีโกณมิติที่เราคุ้นเคยกันมากขึ้นนะ ลอง ค่อยๆลงมาข้างล่างนะ ก็จะมีหลายอันที่อาจจะไม่คุ้นนะแต่ว่าก็นำมาใช้งานบ่อยนะครับ ตรงนี้นะครับเริ่มคุ้นมากขึ้น exponential function exp แล้วก็มีตัว logarithm function นะครับ ยกกำลัง power แล้วก็ ตรงนี้นี่เองนะครับ ตรงกลางของหน้าจอเนี่ยนะครับ ใช้ชื่อว่า .sqrt ในการคำนวณหารากที่ 2 ของค่า x ที่ป้อนเข้าไปนะ ก็จำตรงนี้ไว้นะ แล้วก็ย้อนกลับมาดูที่โปรแกรมของเรานะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องประกาศตัวแปรเพื่อทราบค่า a กับ b ก่อนใช่ไหมที่เราเรียนไปใน episode ที่2นะครับ เช่นผมอาจจะใช้เป็นสามเหลี่ยมที่มีฐานขนาด3เซนติเมตรนะครับแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยเป็น4เซนติเมตรนะครับเป็นสามเหลี่ยมมาตรฐานในแบบเรียนทั่วๆไปนะ แต่เราก็ เคยทราบมาก่อนแล้วว่าถ้าเกิดเราใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสเนี่ยนะครับเอา a ยกกำลัง2ได้9 b กำลัง2 4 4 เป็น 16นะครับ9บวก16 ได้ 25 พอถอดรากมาปั๊บมันก็จะกลายเป็นเลข 5 ธรรมดานะครับลองดูว่าคำตอบมันจะถูกหรือไม่นะ เราก็เอา ดึงเอา library หรือ module math มาใช้งาน แต่ก่อนอื่นต้องใช้เครื่องหมายจุดซะก่อนนะครับบอก math แล้วก็จุด แล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชัน sqrt นะครับภายในก็เป็นการดึงเอาตัวแปรอื่นๆที่นิยามก่อนหน้านั้น เช่น a กับ b เนี่ยนำมาใช้งานนะ a กำลัง2 a คูณคูณ2นะครับที่เราเคยพูดกันใน episode ที่ผ่านมา แล้วก็ b กำลัง2หรือ b คูณคูณ2นะ จากนั้นสั่งทำการพิมพ์ค่า c ออกมานะครับว่าถูกต้องหรือไม่ เดี๋ยวขออนุญาต run แป๊บหนึ่ง รอสักครู่นะครับ จริงควรจะเปิดเพลงไหมเปิดเพลงรอ <laughs> โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างล่างนะครับ คำตอบก็เป็นเลข5นะครับต้องมีการผมอุตส่าห์เตรียม เอฟเฟกต์มานะครับ อย่างเยอะแยะมากมายโอเค ก็แสดงว่าตอนนี้เราได้เรียนรู้วิธีการที่เราจะดึงเอาโมดูลต่างๆเนี่ยนำมาใช้งานวิธีการไปค้นนะครับ documentation ในฐานะที่เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยเราควรจะฝึกไว้นะครับในการไปค้นหาข้อมูลต่างๆของโมดูลแล้วก็เปิดดูฟังก์ชันนะที่อาจจะเป็นประโยชน์ในการใช้งานนะ ทีนี้พอเรา รู้คร่าวๆของการเรียกเอาโมดูลแล้วก็ฟังก์ชันภายในโมดูลเนี่ยมาใช้งานแล้วนะครับ ก็อยากจะไป เริ่มที่เนื้อหาที่2นะครับก็คือเรื่องของ Array นะ แต่ว่าก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยนะครับเช่นเคยนะครับผมจะเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยลองพิมพ์ตามดูนะว่า output เนี่ยได้ตรงกันหรือไม่นะครับก็จะเป็นช่วงของการหยุดวิดีโอนะครับหรือว่า pause วิดีโอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับให้คุณลองทำตามดู <laughs> สมมุติว่าทุกคนเนี่ยพิมพ์ตามแล้วก็ได้ผลลัพธ์นะครับ คุณอาจจะลองเปลี่ยนค่าตัวแปรนะครับ เปลี่ยนฟังก์ชันอื่นๆก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในหัวข้อต่อไปใน episode นี้ในส่วนที่ 2 ก็คือ หัวข้อที่เรียกว่าเป็น array นะเดี๋ยวพิมพ์ข้างล่างตรงนี้นะครับ array นะครับ array คืออะไรนะ array คือ การสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง แต่ว่าภายในตัวแปรเนี่ยเราจะให้มันมีข้อมูลอยู่หลายชุดนะครับเรียงกัน ไม่ใช่แค่มีตัวเดียวนะครับอ้าวยกตัวอย่างเช่นใน episode ที่2เนี่ยนะครับเรา เรียนรู้การสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อว่า x แล้วก็ให้ค่ามันนะครับมีค่าเท่ากับ 6 ชนิดเป็นต้น แต่ถ้าเกิดเราจะสร้าง array เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างก็ต้องเลือกชื่อใหม่มาอันหนึ่งนะครับ เช่นอาจจะให้ชื่อเป็น xx ก็ได้นะครับ เท่ากับ วิธีการสร้าง array เนี่ยต้องเริ่มด้วยการใส่เป็นวงเล็บสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าเป็นกลุ่มของข้อมูลนะ จากนั้นเนี่ย ก็เอาตัวเลขที่เราต้องการจะเอาไปใส่นะครับ เรียงแล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ เช่นผมต้องการจะให้ array หรือว่ากลุ่มของข้อมูล xx เนี่ยนะครับมีเลขอยู่หลายตัวนะครับ 5 ตัว ตัวแรกเป็น 1 ตัวถัดไปเป็น 2 ตัวถัดไปเป็น 3 ซึ่งจริงๆแล้วเลขเนี่ยไม่ต้องเรียงก็ได้นะครับ จะสลับลำดับแบบไหนก็ได้นะครับตัวถัดไปอาจจะเป็นเลข 7 หรือเลข 4 เช่นนี้เป็นต้น อันนี้คือการสร้าง array นะครับ array แปลว่ากลุ่มของข้อมูลนะ กลุ่มของข้อมูล ผมอาจจะใช้เครื่องหมาย print xx นะครับ แล้วก็ลองรันดูว่า มันเอาตัวแปร xx เนี่ยมาพิมพ์ออกให้เราเห็นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ ซึ่งค่อนข้างง่ายใช่ไหมเราก็เพียงแต่มีเครื่องหมายวงเล็บสี่เหลี่ยม แล้วก็เอาข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยนะครับไปใส่ไว้ใน array คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ ทีนี้ ลองเอา2ส่วนเนี่ยนะครับ2ส่วนเนี่ย มาผนวกกันนะเพื่อให้เป็น แบบฝึกหัด ที่น่าสนใจก็คือการวาดกราฟนะครับในลำดับต่อไปนะ plot graph นะครับ ข้อดีของการที่เราเริ่มใช้ภาษา Python เนี่ยเป็นภาษาแรกในการเริ่มเขียน programming นะครับก็คือว่า มันมีลูกเล่นทางกราฟิกให้เราเล่นเยอะ เพราะนั้นผู้ที่เป็นผู้เริ่มเรียนเนี่ยก็จะรู้สึก ไม่เบื่อนะครับการเรียน ทีนี้ถ้าคุณยังจำวิธีการวาดกราฟได้เนี่ยเราต้องมีจุดหลาย ๆ จุดนะครับมีจุดหลาย ๆ จุด แล้วก็ ลากเส้นต่อกันนะครับ ผมอาจจะวาดเป็นกราฟแบบพาราโบลา เพราะฉะนั้นผมก็จะออกแบบจุดเนี่ยนะครับ เช่นต้องมีแกนนอนนะแกนนอนเนี่ยให้เป็นจุดที่มีช่องไฟเป็น 1 เท่าๆกันนะครับ นั่นก็หมายความว่าผมต้องการที่จะสร้างเป็น array x x x นะครับ ซึ่งมีค่าเป็น 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ แล้วก็6นะเอา 6 ตัวนะครับ อันนี้คือพิกัดของแกน x ของจุดในแนวนอนนะครับ ให้มีช่องไฟเท่าๆกันนะ ทีนี้พอจะสร้างเป็นกราฟเนี่ยมันก็ต้องมีพิกัดแกน y ใช่ไหมครับ เป็นกราฟพาราโบลาซึ่งคือ x กำลังสองเพราะฉะนั้นผมก็สร้างเป็น array อีกตัวหนึ่งนะครับ ให้สมาชิกของมันเนี่ยเป็นค่าของ x เนี่ยกำลังสองนะ x เป็น 1 1กำลังสองก็เลข1นะ ถ้าเกิด x เป็น 2 2กำลังสองได้ 4 3กำลังสองได้ 9 แล้วก็ 4กำลังสอง16นะครับ ผมก็คั่นด้วยคอมมานะครับ5กำลังสองเป็น 25 แล้วก็สุดท้าย 6 6 36นะเช่นนี้เป็นต้นทีนี้ผมเตรียมข้อมูลที่จะมาวาดกราฟนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเรียกใช้โมดูลอันหนึ่งนะครับในภาษา Python ที่สามารถสร้างกราฟให้เราได้นะครับโมดูลอันนี้นะครับซึ่ง popular มากเนี่ยนะครับมีชื่อว่า matplotlib เพราะนั้นก็เช่นเคยนะครับเราสั่ง import เป็นการดึงเอาโมดูลเนี่ยมาใช้งานนะครับตามด้วยชื่อของโมดูลตัวนี้ matplot แล้วก็ lib นะครับ enter นะทีนี้ถ้าคุณไปลองไปค้นหานะครับค้นหาวิธีการวาดกราฟต่างๆนะเช่นสมมุติว่าผมจะลองไปกดที่ search engine ของ Google Chrome นะครับอาจจะบอกว่า how to plot graph in Python แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะบอกวิธีการต่างๆนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างการไปค้นข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการใช้วกกลับมาที่ตัวอย่างของเรานะครับ เรา import matplotlib เข้ามาใช้งานแล้วนะ ก็จะมีอยู่ฟังก์ชันหนึ่งที่เราจะใช้ในการวาดกราฟ ฟังก์ชันนี้มีชื่อว่า plot นะครับ plot เพราะนั้นเวลาที่เราจะดึงมันมาใช้งานนะครับ อย่าลืมก็ต้องใส่ตัวโมดูลที่อยู่ด้านหน้าไปก่อนนะครับ อย่าลืมที่ผมยกตัวอย่างเช่นมีบ้านจุด ห้องน้ำจุด แล้วค่อยเป็นแปรงสีฟันนะครับ อันนี้ก็คล้ายกัน matplotlib แล้วก็ฟังก์ชัน plot นะครับ ก็อาจจะเอา xx แล้วก็ yy เนี่ยมันก็จะวาดเป็นกราฟให้เราดูนะ แต่ก่อนจะรันเนี่ยนะมันมีประเด็น ซับซ้อนนิดเดียวนะครับ นิดเดียว ก็คือว่าในโมดูล matplotlib เนี่ยมันมีฟังก์ชันต่างๆ ให้ใช้งานอยู่เยอะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางทีมโปรแกรมเมอร์ผู้สร้างโมดูลนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีการ จัดระเบียบออกแบบ คำสั่งต่างๆ ว่าคำสั่งนี้อยู่ในกลุ่มไหน อันนี้อยู่ในกลุ่มไหนเพื่อให้เป็นระเบียบมากขึ้น ก็ปรากฏว่าเขาออกแบบให้ฟังก์ชัน plot เนี่ยนะครับ มันซ้อนอยู่ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชัน plot เนี่ยจะไม่ได้อยู่ใน matplotlib เสียเลยทีเดียวนะครับ แต่อยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งข้างใน โดย ทีมงานที่สร้างขึ้นมานะครับ เรียกชื่อกลุ่มนี้ว่า pyplot นะครับ นี้ถ้าคุณพยายามจะนึก ให้ง่ายขึ้นก็จะเช่นบ้านเนี่ยแล้วก็มีจุดห้องน้ำแล้วก็มีจุดแปรงสีฟันเป็นต้นนะครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วในการที่จะสั่งให้มันวาดกราฟนะครับ ลองเลย ตรงนี้นะครับ อ่ะ ประเดี๋ยวพอลงมาข้างล่างคุณก็จะเห็นเป็นกราฟนะครับ ทรงพาราโบลานะมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ ผมจะลองซูมเอา นิดหนึ่ง อ่ะเห็นไหมอันนี้เป็น กราฟพาราโบลาที่เป็น output ทางกราฟิกของโมดูล matplotlib นะครับ แล้วก็ ขอโทษ matplotlib ฟังก์ชัน plot นั่นเองนะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณต้องการจะ ปรับลูกเล่นในการวาดกราฟนะครับ ให้มัน มีสีสันเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายดอกจันเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ คุณสามารถที่จะไปดูข้อมูลใน เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ ที่เพราะว่าเป็นโมดูลที่ค่อนข้างจะ ใช้งานเยอะนะครับ mod matplotlib นะ จุดเนี่ย คลิกเข้าไปที่ documentation นะครับ ฝึกไว้นะครับ ฝึกใช้ตัวคู่มือเนี่ยบ่อยนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการว่าเราจะมีoption แบบไหน ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะสร้างเป็น มี BO นี่คือ blue circle ใช่ไหม blue circle นะครับ เดี๋ยวลองมาทำดู ผมกลับมานี้แล้วก็ใส่คำว่า BO นะตรงนี้นะครับ ไม่รู้คุณเห็นไหมผมซูมเข้าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ใส่ BO นะแล้วก็สั่ง run เอ้า ผิด O นะครับ หรือว่า B แล้วก็ O ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวนะ สงสัยจะผิดโผนะเนี่ย เดี๋ยวผมกลับไปแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้มันตัว O หรือเปล่าเนี่ย โอเคลองเปลี่ยนใหม่ดูนะครับ มันไม่ใช่เลขศูนย์แต่เป็นตัว O ตัวเล็ก เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น จุดสีฟ้าไปอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดผมไปแอบดูแป๊บหนึ่งนะครับถ้าผมใส่เป็นขีดอย่างเงี้ยนะครับมันจะหมายความว่าให้เติมเส้นเข้าไปด้วย นะลักษณะแบบนี้โอเคนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะ จบเรื่องของ Array แล้วก็แบบฝึกหัดในการวาดกราฟเนี่ยนะครับมีอีกนิดนึงแถมสั้นๆ2ประเด็นนะ อันแรกก็คือคุณจะเห็นว่า แม้ว่าเราจะมาใช้ฟังก์ชัน plot ที่ผมกำลังไฮไลท์อยู่นี้นะครับเนี่ย แต่ว่าเวลาจะเรียกใช้นี่แหมมันลำบากเหลือเกิน เพราะว่าคุณต้องเขียนไอ้ตัวเนี่ยมาซะยืดยาวนะครับยาวเฟื้อยเนี่ยนะครับ matplotlib แล้วก็ .pyplot เนี่ย มีวิธีย่อหรือเปล่านะครับก็ตอบว่ามีนะ ในภาษา Python เนี่ยเราสามารถที่จะใช้คำย่อนะครับแล้วก็เอาเฉพาะคำย่อเนี่ยมาเรียกซ้ำๆแล้วจะเปรียบเสมือนว่าใช้คำย่อนั้นนะ ยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะสั่ง import ตรงนี้นะครับ import matplotlib แล้วก็ใส่ dot เข้าไปเลยนะครับ dot pyplot แล้วก็มีคำว่า as plt นะครับสังเกตคำว่า as เนี่ยมันจะไฮไลท์เป็นสีม่วงเพราะเป็นคำบังคับนะครับอันนี้หมายความว่า เมื่อไหร่ที่เรา import เข้ามาแล้วข้อความ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ matplotlib.pyplot เนี่ยสามารถจะย่อด้วยคำสั้นๆว่า plt นะครับซึ่ง จริงๆแล้วการย่อเนี่ย เราจะย่อแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วพอคุณไปเจอในตัวอย่างของโค้ดเนี่ยเขาก็จะมักนิยมกันว่าให้ย่อว่า plt นะครับแบบนี้คุณก็อาจจะมา ลบบรรทัดที่ 29 เนี่ยนะครับแล้วก็พิมพ์แค่ว่า plt เท่านั้นก็พอนะลองดู ก็ได้คำตอบตรงกันนะครับได้คำตอบตรงกันอันนี้คือแถมประเด็นแรก ประเด็นสุดท้ายของการสร้าง array เนี่ยนะครับ เรา array เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขนะครับมันเป็นตัวอักษรก็ได้ยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะ สร้าง array ขึ้นมา1ตัวนะครับเป็น array ที่ มีชื่อของผู้คนอยู่3คนนะครับ 2-3 คน เช่นผมก็ต้องใส่เป็นวงเล็บสี่เหลี่ยมก่อนใช่ไหมแล้วก็ใส่เป็นชื่อ string ก็คือ เช่น Bob แล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็คือ Alice และอีกชื่อหนึ่งก็คืออาจจะเป็น Robert นะครับอาจจะสั่ง print เพื่อเช็คว่าที่ผมสร้างมาเนี่ย ถูกต้องหรือเปล่านะครับลองรันดู อันนี้คือตัวอย่างของ เห็นไหมตัวนี้ก็จะมี บ๊อบอลิสแล้วก็โรเบิร์ตเป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับของการใช้ Array อย่างง่ายนะครับใน episode ที่ 3 นี้ตอนนี้ น่าจะ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับประเดี๋ยว พบกันใหม่นะครับใน episode หน้าวันนี้สวัสดีครับ